ห้า หุ้นที่มีขนาดใหญ่บริษัทแข็งแกร่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราอยากจะเข้าซื้อมันหุ้นที่ว่าจะมีหุ้นอะไรบ้าง สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับใครต่อใครหลายคนต่างหลังไมค์ถามกันเข้ามานะครับว่าโค้ชบอลถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยฉันเป็นมือใหม่และฉันอยากจะลงทุนในหุ้นที่มันแบบมีความแข็งแกร่งนะน่าเชื่อถืออยู่เราจะต้องทำยังไงดีผมเลยเอาห้าหุ้นที่เรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่แล้วก็มีความแข็งแกร่งมาแชร์และแบ่งปันกันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปคลิปนี้ครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าคุณไม่อยากจะพลาดในการติดตามคอนเทนต์ดีๆในช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้อย่าลืมกดกระดิ่งรอกันไว้เลยและแน่นอนที่สุดครับหุ้นที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้มันจะเป็นหุ้นอะไรยังไงบ้างถ้าคุณพร้อมจะฟังรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกันต้องขอเน้นย้ำกันนิดนึงนะครับว่าคลิปในวันนี้นะครับไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับหรือหุ้นรายตัวตัวใดก็ตามที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลย
โอเค ตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของ Set Index กันขึ้นมานะครับ ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะว่าตอนนี้ผมมีเปิด Indicator โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ในส่วนของเส้นสีเหลืองที่คุณมองเห็นอยู่จะเป็นส่วนของ Indicator อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับผม ในขณะที่เส้นสีส้มที่คุณมองเห็นจะเป็น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ และเส้นสีฟ้าที่คุณมองเห็นคือเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ และเส้นสีเขียวที่คุณมองเห็นอยู่คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในหัวข้อวันนี้ของเราคือเราจะมาพูดถึงกันว่าถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่และคุณอยากจะหาหุ้นในการลงทุนที่เรียกได้ว่ามันเป็นหุ้นใหญ่มีความแข็งแกร่งแล้วคุณก็รู้สึกว่าเออคุณอยากจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เนาะดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนว่ากระบวนการง่ายแค่นี้เลยนะครับโดยเริ่มต้นที่ให้คุณครับมาที่เว็บไซต์สยามชาร์ต ดอท คอม นะครับพอคุณมาเว็บไซต์สยามชาร์ต ดอท คอม ปุ๊บก็ไม่มีอะไรเลยนะครับในที่นี้ผมใส่เงื่อนไขต่างๆเข้าไปให้คุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับก็ไม่มีอะไรเลยโดยเงื่อนไขตรงนี้ที่ผมใช้ส่วนตัวนะผมตั้งที่ Market Cap ก่อนเลยนะครับตัวเลขนี้นะครับ Market Cap เนี่ยผมใช้ตัวเลขมากกว่า สามหมื่น นะซึ่งนั่นหมายความว่า ตรงนี้เนี่ยอ๋อมันก็จะหาหุ้นที่มีขนาดใหญ่ที่มากกว่า สามหมื่น ล้านบาทโผล่เข้ามานะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากให้หุ้นที่มันถูกคัดออกมาเนี่ยมี พี อี ต่ำกว่า สิบห้า เท่า ก็คือสามารถคืนทุนได้ใน สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ price to book value น้อยกว่า สองจุดห้า ก็คือถ้าเกิดซื้อเต็มที่เนี่ยยังไงก็คือราคาเต็มที่เลยไม่เกิน สองจุดห้า เท่าเมื่อเทียบกับเจ้าของ ส่วน ดี อี ratio เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ได้อยากให้บริษัทมีหนี้มากจนเกินไป ก็เลยคิดว่าเออขอน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าก็แล้วกัน แต่ผมก็ยังอยากได้ปันผลนะ อยากได้ปันผลที่แบบมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ พอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บคุณก็กดฟิลเตอร์ได้เลยนะ พอฟิลเตอร์เสร็จปุ๊บมันจะกรองหุ้นออกมาให้คุณเรียบร้อยเลย ให้คุณมาคลิกตรง Market Cap ตรงนี้เนาะ เพราะอย่างที่บอกว่าผมต้องการหุ้นที่แบบมันมีขนาดใหญ่ มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษนะครับ ก็ให้มันซอสตรงนี้ตาม Market Cap ไว้ก่อนนะ ผมก็จะพบเจอว่านี่ครับมันเรียงออกมานะครับ เรียงลำดับตรงนี้เลย มีหุ้นอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับ ตามขนาด Market Cap ตรงนี้แล้วก็เข้าเงื่อนไขตามที่เราได้แชร์และแบ่งปันกันไปนะครับ โดยแน่นอนที่สุดครับ ผมบอกว่าในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเฉพาะ ห้า หุ้นนะครับ อ่า ห้า หุ้นที่เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกมามี ห้า หุ้นตามนี้เลยนะครับ ก็คือปตท นะ มีปตทสผนะครับ มีลาดลีนะครับ แล้วก็มี ที ยู นะครับ ไทยยูเนียนนะครับ แล้วก็ TCAP นะครับ ก็คือธนาคารธนชาตนั่นเองนะครับ นี่คือ ห้า หุ้นที่เรียกได้ว่าเรา potential แล้วว่า เฮ้ย เราสนใจอยากจะเข้าลงทุน ซึ่งแน่นอนที่สุดครับ เราจะมาดูแต่ละตัวกันเลย เริ่มจากหุ้นตัวแรกคือหุ้นปตทนะครับ ผมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ set dot or dot th นะครับ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย ผมคลิกมาที่แท็บงบการเงินเนาะ ปัจจุบันปตทเนี่ย ระหว่างที่ผมทำคลิปอยู่จะอยู่ที่ราคา สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ชัวร์ครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่ารายได้ของปตทเนี่ย ถ้าดูในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาจะอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าคุณคูณสองก็น่าจะอยู่สักประมาณสามล้านหนึ่งแสนล้านบาท นั่นเองก็จะเห็นว่าไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วมากมายนะ ในขณะที่ตัวเลขกำไรสุทธิผมคำนวณดูถ้าเกิดคูณสองตรงนี้เข้าไปก็น่าจะอยู่สักประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ล้าน ก็จะเห็นว่าเอากำไรแนวโน้มเติบโตขึ้นด้วย ก็ดูน่าสนใจนะ และที่ผมชอบที่สุดเลยหุ้นตัวนี้เนี่ยปัจจุบันนะครับอยู่ที่ price to book value ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่า ถ้าคุณเทียบในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า โอ้โห ตอนนี้ถูกที่สุดเลยนะครับ ราคาในปัจจุบันก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันตัวเลขปันผลปัจจุบันถ้าคุณซื้อตอนนี้คุณจะมีโอกาสได้ปันผลอยู่ประมาณ ห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับ ผมได้ปันผลประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนาะ พอผมมาดูในส่วนของกราฟหุ้นปตทนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นตรงนี้นั่นคืออะไร ผมมาเห็นว่าเฮ้ยกราฟตัวนี้เนี่ยถ้าผมดูในช่วงโควิดตรงนี้เนาะผมจะเห็นเกิดการชนเกิดขึ้นนี่ครับเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับที่แนวเส้นสีส้มตรงนี้นี่คือการชนครั้งที่สองนะครับแล้วก็ตรงนี้มีการทดสอบแถวๆครั้งที่สามเกิดขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมกลับมองว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยหุ้นเนี่ยจากพื้นฐานเมื่อกี้เบื้องต้นแบบไวๆเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูน่าสนใจอยู่พอสมควรนะดังนั้นเนี่ยจากจุดนี้ถ้าคุณมาดูดีๆคุณจะเห็นว่าณตำแหน่งนี้จะเกิด pattern ของ bullish engulfing ด้วย เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณจะทำการเข้าซื้อคุณอาจจะเข้าซื้อที่แท่งถัดไปแท่งนี้เนาะแปลว่าต้นทุนของคุณที่เหมาะสมเนี่ยถ้าคุณซื้อที่ราคาเปิดก็จะอยู่ประมาณ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ปัจจุบันราคาปตทอยู่ที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ซึ่งผมก็เลยมองภาพว่าเออจุดนี้ก็ดูน่าสนใจเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นในเชิงพื้นฐานแล้วก็ pattern ของกราฟมันก็สะท้อนออกมาด้วยว่าค่อนข้างน่าสนใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็ต้องไปพิจารณากันดูให้ดีนะครับซึ่งตอนนี้จุดปัจจุบันถ้าคุณทำการเข้าซื้อก็จะมีโอกาสได้ปันผลมาอีก หกเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูให้ดีนะครับเพราะอย่างที่ได้บอกครับว่าจุดตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันเกิดการชนกันค่อนข้างบ่อยอยู่พอสมควรเลย เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าแนวตรงนี้ก็ค่อนข้างมีนัยยะสำคัญด้วยเหมือนกันนะครับผม
และข่าวดีที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับกลางเดือนตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมกำลังจะจัดคลาสสดคลาสหนึ่งที่เรียกได้ว่าต่อให้คุณเป็นมือใหม่หรือต่อให้คุณเป็นมือเก่าก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าคุณมีเป้าหมายอยากจะลงทุนเพื่อสร้างอิสรภาพให้กับชีวิตของคุณคุณมีเป้าหมายที่เรียกได้ว่าคุณอยากจะได้เงินขณะที่คุณนอนหลับอย่างสบายใจโดยที่คุณไม่ต้องเครียดโดยที่คุณไม่ต้องทุ่มเวลาจริงๆแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณสามารถถือครองกิจการได้แบบสบายใจแล้วเงินก็ยังคงไหลเข้าขณะหลับอย่างสบายใจด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะได้ในสิ่งที่ผมพูดถึงต่อจากนี้นะครับสามารถมาจอยหรือเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับในคลาสที่ผมกำลังจะเปิดสอนสดนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งคลาสคลาสนั้นมีชื่อว่าเปลี่ยนทุนสู่อิสรภาพด้วยปันผลหุ้นนะครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าในคลาสคลาสนี้นะผมจัดมาแล้วหกรุ่นเต็มๆนะครับบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าเดิมก็ไม่ได้มีทุนเลยนะครับเขาก็ตั้งต้นจากทุนหลักพันนะครับแล้วก็ค่อยๆปั้นกันขึ้นมาก็มีนะครับจนบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าเริ่มสร้างพอร์ตหลักล้านเกิดขึ้นได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันบางคนเนี่ยเริ่มมี passive income ที่ทำให้ชีวิตของเขามั่นใจมากขึ้นด้วยบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถมีอิสรภาพทางการเงินเกิดขึ้นแล้วด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเน้นย้ำเลยนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะมาลุยไปด้วยกันในคลาสคลาสนี้สามารถพิมพ์เข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า FFI นะครับคลาสจะจัดสอนสด สี่ วันนะครับแต่จะมีของแถมสำหรับคนที่เรียนรอบสดอีกเยอะแยะมากๆด้วยเช่นเดียวกันซึ่งบอกเลยว่ามูลค่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับเรียนครั้งเดียวสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตอย่างแน่นอนนะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกัน
เราไปดูกันต่อกับหุ้นตัวที่ สอง ของเราก็คือปตทสผหรือ PTTEP นะครับซึ่ง Market Cap ของเขาอยู่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับเรามาที่งบการเงินของหุ้นตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันถือปตทแล้วฉันจะมาถือปตท PTTEP อีกมันก็จะดูแบบเหมือนทับลายกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่คุณนะคุณอาจจะเลือกถือแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสเลยอันนี้ไปตัดสินใจกันดูนะแต่เบื้องต้นถ้าเรามาดูในส่วนของรายได้รายได้ผมตีเลขกลมๆประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเนาะถ้าคุณคูณสองก็น่าจะสักประมาณ สามแสน ล้านจะเห็นว่ารายได้หดลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในขณะที่กำไรสุทธินะครับถ้าคุณคูณสองไปแล้วเขาเกิดทำได้จริงๆก็จะอยู่ประมาณ แปดหมื่น ล้านก็จะเห็นว่ากำไรเติบโตขึ้นอันนี้ก็ดูน่าสนใจเลยนะเพราะกำไรมีการเติบโตขึ้นด้วยในขณะที่ price to book value ปัจจุบันผมเห็นว่ามัน หนึ่งจุดสามสอง เท่านะแต่ว่าถ้าเกิดมาเรามาดูจุดที่ถูกที่สุดเราจะเห็นว่าเฮ้ย price to book มันเคยอยู่จุดที่ถูกที่สุดคือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เท่า นั่นหมายความว่าเออปตท.สผ.ตัวนี้มันก็อาจจะผ่านจุดที่แบบเหมาะสมไปแล้วก็เป็นไปได้ แต่ตอนนี้บอกได้แค่ว่าถ้าซื้อเนี่ยโอ้โหมันก็จะได้ประมาณ ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับปันผลนะครับแต่ถ้าถามผมส่วนตัวนะผมมองข้อมูลแค่นี้ผมก็จะรู้สึกว่าเทียบระหว่าง พี ที ที กับตัว PTTEP เนาะส่วนตัวผมผมก็รู้สึกว่าผมน่าจะสนใจ พี ที ที ซะมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะว่าสไตล์การลงทุนของคุณเป็นยังไงคุณชอบหุ้นแบบไหนลักษณะแบบไหนเป็นพิเศษนะครับแน่นอนเราลองมาดูในส่วนของกราฟบ้างในส่วนของกราฟก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดถึงจริงๆด้วยนะคือกราฟมันดีดตัวพุ่งสูงขึ้นมาพอสมควรแล้วแม้จะมีการย่อตัวลงมาตรงช่วงตรงนี้เนาะซึ่งไอ้ช่วงย่อตัวตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเป็นจุดสะสมเพื่อเก็บเข้าซื้อเพิ่มก็เป็นไปได้แต่ถ้าคุณมาดูดีๆคุณก็จะเห็นว่าตอนนี้มันดีดขึ้นมาแล้วนะจากจุดที่ย่อตัวลงมาเนี่ยต่ำสุดดีดขึ้นมาถึงจุดปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะซึ่งผมก็คิดว่าอืมราคามันก็ดีดตัวขึ้นไปแล้วเนาะถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็คงมองหาหุ้นตัวอื่นน่าจะดีกว่าลองมาดูตัวถัดมาครับคือหมายเลขสามของเราที่หาออกมาคือลาดลีนะครับหรือว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นลาดกรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง Market Cap ของเขาโอ้โหจะเห็นว่าต่างกับอันดับหนึ่งกับอันดับสองอยู่พอสมควรเลยเป็นสิบเท่าเลยนะครับก็ตอนนี้ Market Cap เขาอยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับผมพอเราเข้ามาดูในส่วนของงบการเงินนะครับสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็ตรงนี้ครับรายได้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านโดยประมาณเนาะถ้าคุณคูณสองเข้าไปก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านนะครับโดยประมาณนะครับก็จะเห็นว่ารายได้หดลงมาอยู่พอสมควรเลยนะครับในขณะที่กำไรของเขานะครับ สามพันห้าร้อย ล้านถ้าเขาสามารถคูณสองทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านก็จะเห็นว่ากำไรมีการดีดตัวพลิกกลับขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ก็แลดูน่าสนใจเนาะในขณะที่ price to book value ที่ผมบอกได้แค่คำเดียวว่าถ้าเทียบช่วงห้าปีที่ผ่านมาปัจจุบันเนี่ยถูกที่สุดแต่ก็คงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะว่าไอ้ถูกที่สุดแล้วเนี่ยมันจะถูกตลอดกาลหรือเปล่าตรงนี้เราตอบไม่ได้เลยนะก็ต้องไปติดตามผลประกอบการของบริษัทกันต่อไปในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าซื้อตอนนี้นะคุณจะมีโอกาสได้ปันผลอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นด้วยก็ถือว่าดูน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมและถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถมองเห็นได้ผมจะมีการตีเส้นสีส้มตรงนี้เอาไว้แล้วนะครับคืออะไรครับตรงนี้ครับทุกครั้งที่มันมาชนแนวเส้นสีส้มมันสามารถดันตัวเองขึ้นมาได้ตรงนี้ครับชนแนวเส้นสีส้มดันตัวเองขึ้นมาได้ตรงนี้อาจจะมีการทะลุนิดนึงเนาะเพราะช่วงตรงนั้นเป็นช่วงวิกฤตซับไพรม์ใช่ไหมครับแต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็สามารถดันตัวเองขึ้นมาสูงได้ล่าสุดตรงนี้ครับมันมาชนแนวนี้อีกแล้วครับนั่นหมายความว่าต้องมาลุ้นกันแล้วนะว่ามันจะสามารถพาตัวเองดีดขึ้นไปเหมือนอดีตก่อนหน้าได้หรือเปล่าเพราะต้องบอกอย่างชัดเจนนะว่าอดีตไม่ได้การันตีอนาคตแต่แน่นอนครับเราสามารถมองเห็น pattern ได้นะครับถ้าบริษัทเขาสามารถยังคงผลประกอบการในลักษณะที่มันไปได้สวยได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเมื่อกี้ที่เราให้คุณดูก็จะเห็นว่าเฮ้ยกำไรของเขามีโอกาสเติบโตเกิดขึ้นได้ในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้ามาดูเล่นๆคุณเห็นว่าณตำแหน่งนี้เนี่ยจากจุดยอดเนี่ยร่วงลงมาจุดต่ำสุดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจุดปัจจุบันล่าสุดครับจากจุดยอดร่วงลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเออผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันก็ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่อยู่นะสำหรับตัวลาดลีตัวนี้เนาะหรือลาดกรุ๊ปนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกลายเป็นว่ามันร่วงลงมาประมาณ ห้าสิบ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสก็เป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราคุยกันมาเนี่ยคุณจะเห็นว่าอ๋อผมเปิดในส่วนของกราฟมันอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลงทุนแล้วก็เก็บกินกันยาวๆพอสมควรกันเลยนะครับผม อันนี้ก็ต้องไปพิจารณาและตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะว่าคุณชอบกิจการแบบนี้หรือเปล่านะครับ ลองมาดูหุ้นตัวที่สี่ของเราคือหุ้น ที ยู นะครับ ซึ่งหุ้น ที ยู หรือว่า Thai Union Group นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาดูในส่วนของงบการเงินของเขานะ รายได้ของเขาเนี่ยตรงนี้ตีเลขกลมๆไปประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านแล้วกันเนาะ อ่า แต่มันเป็นงบหกเดือนเนาะ ถ้าคุณคูณสองเข้าไปก็น่าจะประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้าน ก็จะเห็นว่ารายได้หดทั้งนั้นเลยนะ บริษัทที่เราพูดมาเนี่ย สามสี่ บริษัทรายได้หด มาดูกำไรกันบ้างครับ กำไรเนี่ย สองพัน ล้านเนาะ ซึ่ง สองพัน ล้านถ้าคุณคูณสองเข้าไปก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน ล้าน โอ้โห กำไรหายไปเกือบครึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็คงต้องพิจารณา เพราะเป็นไปได้ครับว่าอาจจะได้รับอานิสงส์นะครับ หรือว่าผลกระทบจากการส่งออกอยู่พอสมควรด้วย เช่นเดียวกัน แล้วก็ประกอบกับเรื่องของค่าเงินด้วยเนาะ ค่าเงินของไทยตอนนี้ค่อนข้างอ่อนค่าอยู่พอสมควรเลย ตรงนี้ก็อาจจะต้องมานั่งดูกันต่อไปนะว่าปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างพวกนี้มันจะส่งผลกันต่อไปอีกนานแค่ไหนนะครับ ในขณะเดียวกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดูในส่วนของ price to book value เนี่ย คุณจะเห็นว่า โห price to book ปัจจุบัน ศูนย์จุดแปดสาม เทียบ ห้า ปีที่ผ่านมากลายเป็นตอนนี้ถูกที่สุดเลยนะครับ ก็ถือว่าเออแลดูน่าสนใจอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ปันผลมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเออก็เป็นหุ้นที่แบบใหญ่อยู่ระดับหนึ่งเนาะ มีความแข็งแกร่งอยู่ระดับหนึ่งเลย เพราะทุกบริษัทที่ว่ามาเนี่ยกำไรของเขาก็ดูแนวโน้มแบบไม่ได้แย่จนเกินไปนะ เพราะว่าถ้าดูตัวเลขตรงนี้อาจจะลดลงมานะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกำไรระดับ สี่พัน กว่าล้านนะ เออ คือเขาก็ทำธุรกิจและได้กำไรอยู่ สี่พัน ล้านนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แย่เลย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในกราฟหุ้นเนี่ยเราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะว่าโอ้โหดูเหมือนว่าหุ้น ที ยู ตัวนี้เนี่ยถ้ามองภาพรวมตรงนี้เนาะเราจะเห็นว่าภาพของมันเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดเนาะปะคือดีดตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะมีแค่จังหวะตรงนี้เนี่ยที่อาจจะพลิกตัวกลับมาเป็นขาลงแล้วหรือเปล่ายังตอบไม่ได้อย่างชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นคืออะไร ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ จังหวะที่ราคาหุ้นมันร่วงลงมาตรงนี้นะอ่าแล้วถ้าเกิดผมลากเส้นสีเขียวตรงนี้ลงมาโดยประมาณนะก็มีแนวโน้มที่มันน่าจะอยู่แถวๆเส้นประมาณ อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือพอมันมาวิ่งชนประมาณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาหุ้นสามารถดีดขึ้นไปพอสมควรเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันครับรอบโควิดนะมาชนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ดีดขึ้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ณรอบปัจจุบันคงต้องมาลุ้นแล้วครับว่าตอนนี้มันอยู่ในโซนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย จะสามารถดีดตัวขึ้นไปได้หรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณมาดูของปีโควิดนะครับ ความแตกต่างกันอย่างชัดเจนของปีโควิดที่เรามองเห็นคือในปีโควิดมันจะตรงกับ สองห้าหกสาม นะครับ กำไรของเขาเติบโตขึ้นเห็นไหมเออพอปีถัดไปเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากำไรเขาก็ยังโตขึ้น แล้วก็อาจจะ drop ลงในช่วงปี หกห้า แต่มันก็ยังมากกว่าปี หกสาม ที่โดนโควิดซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหนึ่งที่มีความแตกต่างกันระหว่างตรงนี้แม้กราฟจะเป็น pattern เดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวงบการเงินที่ออกมาตอนนี้กำไร ร่วงลง ตรงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม เพราะสิ่งที่ผมแชร์ไปอาจจะเป็นปัจจัยระยะสั้น หรือมันอาจจะเป็นรูปของปัจจัยระยะยาวอีกหลายปี ก็เป็นไปได้ ตรงนี้ก็ต้องไปติดตามผลประกอบการแล้วก็เศรษฐกิจโลกกันต่อไปด้วยเหมือนกันนะครับผม หุ้นตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงคือหุ้น TCAP นะครับ หรือว่าบริษัททุนธนชาตนะครับ ซึ่ง Market Cap ปัจจุบันเขาอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ซึ่งแน่นอนที่สุดครับ ถ้าคุณเข้ามาดูในส่วนของงบการเงินนะครับ รายได้ของเขาปีนี้นะหกเดือนอยู่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ล้าน ถ้าคุณคูณสองก็น่าจะอยู่ประมาณตีไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้าน ก็เห็นว่ารายได้โตขึ้นนะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ในส่วนของกำไรเนี่ย สามพันสามร้อย ล้าน ถ้าคุณคูณสองก็จะอยู่ประมาณ หกพันหกร้อย ล้าน ผมก็จะเห็นว่าเฮ้ยกำไรเติบโตขึ้นเช่นเดียวกัน และดูน่าสนใจทั้งรายได้ทั้งกำไรเลยนะสำหรับธุรกิจตัวนี้นะ ในขณะที่ price to book value คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ price to book เนี่ยโอ้โหเขาต่ำกว่าหนึ่งมาโดยตลอดนะ ในตอนนี้ ศูนย์จุดเจ็ดหก ก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่จุดที่ต่ำที่สุดนะ ไอ้จุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยมันอยู่ช่วงตอนโควิดนั่นเอง ซึ่งแปลว่ามีความเป็นไปได้นะที่หุ้นตัวนี้อาจจะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะ บางคนอาจจะบอกว่าจริงเหรอ คุณลองมาเทียบ พี อี ดูก็ได้นะ ถ้าคุณมาดูในส่วนของ พี อี คุณจะเห็นว่าจริงครับ มันสะท้อนอย่างที่ผมพูดครับ ปี หกสาม คือปีที่โดนโควิด พี อี ต่ำที่สุดครับ ประมาณ สามจุดห้า เท่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ดีดขึ้นมา เก้า เท่านะร่วงลงไป เจ็ด เท่า ปัจจุบัน เก้า เท่า ผมเลยค่อนข้างมองนะว่าจุดปัจจุบันน่าจะไม่ใช่จุดที่ถูกแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครที่ซื้อหุ้นตัวนี้ในราคาปัจจุบันก็มีโอกาสที่จะได้ปันผลอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมาดูในส่วนของกราฟ มันก็จะเป็นอย่างที่ผมพูดครับ นี่ครับคือช่วงของโควิดเนาะ โควิดเนี่ยโอ้โหราคามันถูกที่สุดเลยทุกคน แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาดีดตัวพุ่งสูงขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามาดูดีๆเนี่ยจากจุดต่ำสุดของเขาเนี่ยเขาดีดขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หนึ่งเด้งเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งผมก็มองภาพว่าขนาด PTTEP ส่วนตัวผมเมื่อกี้ผมยังรู้สึกว่าเป็นผมผมไปเลือกหุ้นตัวอื่นดีกว่า เพราะฉะนั้นอย่าง TCAP ที่มันดีดขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยเป็นผมผมก็คงมองหาหุ้นตัวอื่นน่าจะดีกว่า และนี่ก็เป็นหุ้นทั้ง ห้า ตัวนะครับที่ผมเอามาแชร์และแบ่งปันกันนะว่าขนาดของมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็หลายต่อหลายตัวก็ดูน่าสนใจด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องไปพิจารณาและตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองกันนะครับผม
มาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่ครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่า ห้า หุ้นที่เรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่นะครับที่ผมมองภาพว่าเฮ้ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยราคาหลายต่อหลายตัวมันก็ถูกอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็พื้นฐานก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับมันมีหุ้นอะไรยังไงอยู่บ้าง และจุดที่สำคัญไปกว่านั้นคือปัจจุบันมันน่าเข้าซื้ออยู่จริงหรือเปล่า ซึ่งผมก็ได้แชร์และแบ่งปันในรายละเอียดก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณควรจะเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันในคลิปคลิปนี้เอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะและตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง ก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมและแน่นอนครับสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจมาเรียนรู้ในคลาสที่มีชื่อว่า FFI ที่ผมได้พูดเมื่อตอนกลางคลิปที่ผ่านมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยนะว่าถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้คลาสที่ผมพูดถึงนั่นคือเปลี่ยนทุนสู่อิสรภาพด้วยปันผลหุ้นนะครับรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยนะว่ามันคุ้มค่าอย่างแน่นอน หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผม และอย่าลืมครับ ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับ ลองเอาไปทำดูครับ เพื่อตัวคุณเองครับ เพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับ เงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ แต่ขอให้คุณจดจำเอาไว้ให้ดีครับว่าเงินจะมีความสำคัญทุกครั้งครับ เมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ และที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินครับ มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ครับทำให้คนในครอบครัวของคุณมีความสุขขึ้นได้ด้วย และทำให้คนรอบข้างหรือคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรัก สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ด้วย เช่นเดียวกัน ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม